สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คลินิกศัลยกรรมช่องปากนะคะ ซึ่งที่นี่จะเป็นสถานที่หลักที่น้องๆทุกคนเนี่ยจะมาทำหัตถการกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องๆเข้าไปดูว่าเวลาที่เราเข้ามาในคลินิกศัลยกรรมช่องปากเนี่ยมีตรงโซนไหนบ้างที่เราจะต้องรู้แล้วก็ไปหยิบเครื่องมือได้อย่างถูกต้องนะคะ เดี๋ยวตามเข้าไปเลย ในโซนแรกนี้นะคะ จะเป็นโซนที่นักศึกษาใช้ในการซักประวัติ แล้วก็วัดความดันของผู้ป่วยก่อนที่จะเข้าไปทำหัตถการค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเครื่องวัดความดันแบบ automatic ให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยสามารถใช้ได้ แต่ในผู้ป่วยบางรายหากว่าอาจารย์ให้นักศึกษาเนี่ยใช้เครื่องวัดความดันชนิด manual ก็จะวางอยู่ทางด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะตามเข้าไปดูกันค่ะ ในโซนนี้นะคะ เมื่อนักศึกษาเข้ามาในคลินิกแล้วเนี่ยก็ให้วางกระเป๋าแล้วก็สัมภาระของตัวเองที่ไม่ได้ใช้ในการลงคลินิกเนี่ยไว้ในล็อกเกอร์ด้านใน แนะนำว่าเราไม่ควรวางไว้บนโต๊ะเพราะว่าอาจจะทำให้ สัมภาระหรือว่าของมีค่าของเราเนี่ยหายได้ เพราะว่าคนไข้ก็จะเดินไปมานะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยตรงตำแหน่งนี้ก็จะมีวางหนังสือโมเดลต่างๆนะคะ แล้วก็เครื่องวัดความดันชนิด manual เผื่อในบางเคสที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในการวัดความดันของผู้ป่วยค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนต่อไปกันนะคะ ตามไปเลย โซนต่อไปที่จะพาไปดูก็จะเป็นโซนที่เราจะไว้หยิบเครื่องมือต่างๆนะคะ ก็คือตรงนี้คือห้องจ่ายเวชภัณฑ์ปลอดเชื้อ น้องๆก็จะเห็นว่ามีอุปกรณ์ต่างๆวางไว้ ไม่ว่าจะเป็นชุดตรวจ ชุดถอนฟันบน ชุดถอนฟันล่าง แล้วก็ชุดถอนฟันรวมนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ จะเป็นส่วนของยาชา ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยยาชาหลายๆชนิดที่มีในคลินิกเรานะคะ แล้วก็เข็มฉีดยานะคะ ในบริเวณนี้เนี่ยเราก็ใช้ transfer forceps ในการหยิบอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆที่เราต้องการนะคะ ใส่ในเซตแล้วก็ไว้ไปทำหัตถการค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่ไว้วางพวกหมวกนะคะ แล้วก็ถุงมือที่เราใช้ในการทำหัตถการ ในส่วนของหมวกเนี่ยนักศึกษาควรจะเตรียมหมวกประจำสีของตัวเอง ที่เราจะใช้ในการเข้าห้องปฏิบัติการในห้องศัลย์นะคะ ค่ะก็สำหรับโซนต่อไปนะคะ จะเป็นโซนห้อง sterile ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยหลังจากที่น้องๆ assist งานผ่าฟันคุดเสร็จแล้ว หรือว่าพวก minor surgery เนี่ยน้องๆก็จะต้องเก็บเซตแล้วก็เข็นรถเข้ามาไว้ในห้องนี้นะคะ ไปตามทางเดินด้านนี้เลย ก็จะมีค่ะว่าเครื่องมือที่ใช้แล้วนะคะ ให้วนไปทางนั้น มาถึงเรื่องของการแต่งตัวเพื่อลงปฏิบัติงานในคลินิกศัลยกรรมช่องปากนะคะ การแต่งตัวที่น้องๆควรจะแต่งกันอย่างแรกเลยก็คือหมวกประจำสีนะคะ ซึ่งน้องๆก็รู้กันอยู่แล้วว่าเราใส่สีอะไรนะคะ การใส่หมวกประจำสีเนี่ยก็จะมีประโยชน์ทำให้อาจารย์เนี่ยสามารถรู้ว่าน้องๆเนี่ยอยู่ในชั้นปีไหน จะได้เข้าไปดูแลแล้วก็ช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ใส่ surgical mask นะคะ ใส่เสื้อกาวยาวทับเสื้อกาวด้านในนะคะ แล้วก็ใส่รองเท้าที่คลุมทั้งปลายเท้าแล้วก็ส้นเท้าเพื่อป้องกันของมีคมไม่ให้ตกมาโดนเท้าเราค่ะ แล้วก็หลังจากที่อาจารย์จ่ายเคสให้พวกเราแล้วนะคะ เมื่อพวกเราจะเริ่มทำการรักษาคนไข้เนี่ยก็ถึงจะใส่ชุด PPE ทับอีกชั้นหนึ่งค่ะ อันนี้ก็หลังจากที่น้องๆไปใส่ชุด PPE นะคะ แล้วก็ face shield เพื่อที่จะพร้อมลงปฏิบัติงานกันค่ะ ก็จะเห็นว่าใส่ face shield เรียบร้อย ใส่ PPE เรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งปนเปื้อนเนี่ยมันมาเปื้อนเสื้อกาวเรา แล้วก็เพื่อไม่ให้เกิดการ contaminate ค่ะ